สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนฟาร์มอีกแล้วนะคะ พบกับพี่นาอีกแล้วเนาะ ดูดูวันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะดู โอ้โห เมื่อวานยังหนาวอยู่เลย ดูวันนี้ค่ะ โอ้โห แดดแรงมากๆเลย วันนี้เนาะพี่นาก็ อยากจะออกจากห้องแอร์บ้างเนาะ อยู่กับแอร์ทั้งวันก็ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ วันนี้พี่นาจะพาพี่น้องนะ เข้ามาดูบรรยากาศภายในรีสอร์ทหลังน้อยอันนี้นะ วันนี้พี่นาไม่ไม่ไปบ้าน ไม่ไปบ้านบ้านไม้หลังนู้นนะคะ บ้านไม้หลังนู้นนะ อันนี้พี่นาจะเข้ามาที่นี่เนาะ จะบอกว่ากลางวันนะ ที่รีสอร์ทหลังน้อยเนี่ย โอ้โห เย็นชื่นใจมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพี่นาจะพาพาเข้าไปชมข้างในนะคะ เขาเย็นเพราะอะไรอะหรอ นี่ไงอะเขามีกอไผ่ไง เนี่ยไผ่ นี่สาเหตุที่พี่นามาปลูกสร้างตรงนี้เพราะว่าความเย็นจากไผ่นะคะ เนี่ยไผ่ ไผ่ให้ความเย็นได้ดีมากๆเลย ถ่ายแต่ข้างนอกให้ชมบ่อยๆเนาะ ไม่ได้พาเข้าไปข้างในนะ เดี๋ยววันนี้พี่นาพี่นาจะพาเข้าไปชมข้างในเนาะ เดี๋ยวเข้าไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ว่าข้างในมันไม่มีอะไรค่ะ ข้างในก็ ไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยค่ะ เป็นเป็นอะไรที่แบบบานๆมากเลยค่ะ ไป ไปข้างในกัน โหวันนี้แดดแรงมากเลยนะเนี่ย ดีนะ ในสวนพี่นามีต้นไม้เยอะนะ แต่ยังยังไม่เยอะเท่าที่ควรนะ เดี๋ยวพี่นาจะปลูกอีก ปลูกต้นไม้ปลูกป่าอีกเยอะๆนะคะ ให้มันร่มเย็นกว่านี้นะคะ ดูสิเนี่ย แต่ก็ลมพัดนะ ลมพัด อันนี้ก็เป็นมุมจิบกาแฟอีกที่หนึ่งของพี่นานะเนี่ย ตรงนี้ลมจะพัดมาแบบว่าจาก จากชายไผ่จากทุ่งนามาโดยตรงเลยนะคะตรงนี้เนาะ ข้างล่างก็จะเนี้ย ไม่ได้ปูกระเบื้องนะ เทปูนแบบนี้เลยค่ะเนี่ย เทปูนเอี่ยมๆแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยเช้าๆเย็นๆก็จะนั่งตรงนี้ได้อะเนี่ย ที่เป็นอ่า เก้าอี้ปูนปั้นนะที่ปั้นเองนะคะ ปั้นเองทำเองนะคะไม่ได้ไม่ได้ซื้อเข้ามานะคะ ก็ร่มค่ะเนี่ย อันนี้ก็เป็นร่มไผ่นะคะเนี่ยชายไผ่ ความเย็นก็พอได้นะไม่ถึงกันไม่ถึงขนาดร้อนมากนะ โอ้แต่วันนี้แดดแรงมากเลย พี่นาออกมาก็ จะเที่ยงแล้วค่ะหรือว่าเที่ยงแล้วก็ไม่รู้ ลืมดูนาฬิกา <laughs> ไปไปข้างในกันค่ะเข้ามาข้างในกันนี่ ข้างในก็จะ จัดแต่งง่ายๆ เนี่ยค่ะ ก็มีน้ำ น้ำดื่มมีติดไว้นะ อันนี้ก็เป็นพัดลม พัดลม พัดลมแอร์ง่ายๆเห็นไหม เย็นมากๆเลยนะพัดลมตัวเนี้ย ตั้งไว้นะ อันนู้นด้านในก็จะเป็น ห้องน้ำนะคะ เนี่ย อันนี้รูปพี่นานะ นี่ ลมพัดเย็นสบายเนี่ยมองออกไปก็จะเห็นบ้านสวน บ้านบ้านสวนหลังน้อยอีกหลังหนึ่งเห็นไหมคะ อันนี้หน้าต่างก็ใช้แบบนี้นะคะนี่ดูที่นอนแบบง่ายๆของพี่นานี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยเนี่ยเนี่ย อันนี้อันนี้หัวเตียงใช่ไหมอ่ะ ก็มีรูปพ่อกับแม่นะคะเนี่ย นี่หัวเตียงก็จะเป็นแบบเนี้ย เวลาจะนอนพี่นาก็ถ้าสมมติวันไหนที่พี่นาจะมานอนที่บ้านนี้พี่นาก็จะมีที่นอนปิกนิกนะคะเอามาปูนะคะ นี่ แต่กลางวันพี่นาก็จะนอนอย่างนี้เลยนะ นอนบน เตียงน้อยๆนี่เลยนะคะเนี่ยเย็นค่ะเตียงไม้สักหลังนี้เย็นมากๆเลยนะคะ เย็นมากๆเลย ก็หน้าต่าง หน้าต่างรอบรอบ รอบบ้านรอบห้องนะคะ <laughs> นี่ตรงนี้ก็มองก็หน้าต่าง แต่ว่าหลังนี้ติดมุ้งลวดนะคะ ติดมุ้งลวดเนาะ เพราะว่าอันนี้จะไม่มีลมแบบว่า พัดโกกโล่งสบายเหมือนกับเหมือนกับอ่าบ้านไม้หลังโน้นนะคะหลังโน้นจะแบบว่าลมพัดแบบว่าโล่งเลยนะไม่มีมุ้งลวดแต่อันนี้พี่นาจะทำแบบว่าเอ่อ ตอนแรกว่าตอนแรกคิดว่าจะติดแอร์ไงคะแต่ทีนี้หลังเขาน้อยเกินไปก็เลยไม่ติดนะไม่ติดแอร์ ใช้พัดลมก็โอ้โหเย็นจะแย่แล้วนะคะ เนี่ยพี่นาก็ใช้ มานอนเล่นกลางวันนะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเนี่ยพี่นาเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่นาจะนอนละ นอนพักสมองสักหน่อยนะพักพักตา ออกจาก พาตาออกจากเอ่อ คอมพิวเตอร์นะคะ นั่งดูทั้งวันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น ก อบ กรอบ กรอบรูปไม้ไม้อ่าไม้มะค่านะอันนี้มันเป็นปมไม้มะค่านะคะเนี่ย เป็นไม้มะค่า ใหญ่มากๆค่ะ อันนี้ก็ มีคนนำมาให้นะ ตอนที่ปลูกสร้างหลังนี้ใหม่ๆนะคะ พี่นาก็ชอบตกแต่งอะไรแต่ว่าหลังนี้จะไม่ใส่อะไรเยอะแยะนะคะเนี่ย มีแค่นี้พอค่ะ เนาะก็พามาชมนะคะ ไม่ได้พาเข้าไปชมในห้องน้ำนะคะเนี่ยห้องน้ำจะมีห้องน้ำในตัวอยู่ตรงนี้นะคะ ห้องน้ำก็จะ โล่งๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสักนิดหนึ่งก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะก็มีห้องน้ำในตัวแบบนี้นะคะ ในห้องน้ำก็จะมีหน้าต่าง จะมีหน้าต่างเล็กๆแบบนี้นะคะ เป็นมุ้งลวดหมดเลยค่ะ สามารถมองเห็นวิวทิวทัศน์ด้านนอก ค่ะพี่นาก็พามาชมด้านในเนาะ ถ่ายแต่ให้ดูด้านนอกยังไม่จำได้ว่ารู้สึกจะให้ชมด้านในไปครั้งหนึ่งตอนที่ก่อสร้างใหม่ๆนะคะ ค่ะง่ายๆแบบนี้เองเพราะว่าเราทำไว้สำหรับพักผ่อนกลางวันอะไรเนี้ย มาจิบกาแฟบ้างอะไรบ้างนะไม่ได้ไม่ได้ว่าเออ จะจะทำเป็นที่พักหรือที่พักให้ใครเข้ามาพักไม่ใช่นะคะพี่นาก็อยู่เองนะเนี่ยก็จะเป็นปูนขัดมันแบบนี้นะกวาดถูเอี่ยมค่ะไม่ต้องกลัวเนาะ จ้า ก็ พามาชมเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านเลยเนาะที่เข้ามารับชมค่ะ โน่นบรรยากาศเป็นไงล่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ